OIC Report.
Oh yeah, oh yeah, ah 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 ah. Oh yeah, oh yeah, ah ah.
สวัสดีนะคะ พี่พุทธพี่แชมป์คิดถึงนะคะ แล้วก็ผู้มีเกียรติผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้นทพนายังกูลรับหน้าที่รายงานข่าวในช่วง OIC Report นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะนทอยู่ที่กองถ่ายเพลงเก็บไว้ทำกับแฟนนะคะ ซึ่งเป็นซิงเกิลที่ 4 ของนักร้องสาวไฟแรงคนหนึ่งหน้าตาดีมาก เสียงก็ดีมากนะคะ แล้วก็เธอมีชื่อว่านทพนายังกูลก็นทเองเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ ก็ <laughs> วันนี้นะคะ ก็ดีใจมากได้มาถ่าย MV สักทีกับเพลงเก็บไว้ทำกับแฟนนะคะ พิเศษมากวันนี้มีพระเอกนะคะ เป็นพระเอกหนังดังเอิร์ธวัฒน์นะคะ ได้มาร่วมแจมด้วย ก็พระเอกเป็นไงบ้าง ตลกดีค่ะ คือหน้าเขา ตลกมากอะนุชมองทีไรนุชก็ขำได้ คือไม่ต้องทำอะไรค่ะเพลงเก็บไว้ทำกับแฟนนะคะ ก็มีเนื้อหาประมาณว่า สำหรับคนรุ่นใหม่อย่างเราอย่างเงี้ยคือถึงแม้เราจะรุ่นใหม่เราจะอยู่ในสมัยนี้ แต่เราก็ยังรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรควรไม่ควร สิ่งที่ควรเก็บไว้ทำกับแฟนเท่านั้นก็ควรจะเก็บไว้ทำกับแฟน อย่างเช่น การจูงมือกันอยู่ในสวนสาธารณะชมไม้ชมนก หรือว่าการเขียนเพลงรักซึ้งๆเงี้ยคือเราไม่สามารถทำให้กับทุกคนได้ ก็เก็บไว้ทำกับแฟนเท่านั้นนะคะ แล้วก็บอกกับคนที่มายุ่งมาแต่งกับเราบอกว่าให้เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้ทำกับแฟนเท่านั้นค่ะ
อะไรกันคะอะไร มาทำปากว่ามือถึง ไม่ทันรู้จักลึกซึ้งไม่ไหวนะอ่ะอ่ะอ่ะ ดึงเอวโอบหลังไม่ได้ ไม่ต้องมาพยายาม สะกิดนิ้วก้อยก็ห้าม
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับพระเอกสุดหล่อของเราแล้วนะคะ เอิร์ธเป็นไงบ้าง
ดีใจที่ได้มาเล่นด้วย เพราะ ตอนพี่โน้ตเป็นเดอะสตาร์นี่ ประกวดเราก็แอบเชียร์อยู่ ร้องเพลงเพราะอะไรอย่างนี้ นะฮะ
ไม่เชื่อ
อ้าว ครับก็อยากจะฝาก MV นี้ครับ เพราะว่าเราตั้งใจถ่ายกันเต็มที่มาก ไม่ว่าตอนเช้าแดดจะร้อนแค่ไหน ตอนบ่ายฝนจะตกขนาดไหน เราฝ่า เอาพี่
เราฝ่าทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็อยากจะมอบเพลงนี้กับทุกคนค่ะ จากด้วยรักและความห่วงใยจากนนท์และเอิร์ธขอบคุณค่ะ
ได้ไง เก็บเอาไว้ทำกับแฟนเท่านั้น และมันก็ไม่ใช่เธอ ชอบช่วยออกการนักเดียวเหอะ บอกเลยไม่ชอบรู้ไหม เก็บเอาไว้ทำกับคนเป็นแฟน เธอจะมาทำแทนได้ไง ตอนนี้ฉันยังไม่อยากไม่ใคร ไปไปซุกซนที่อื่น
สำหรับ MV เพลงเก็บไว้ทำกับแฟนนะคะนขอฝากไว้ให้ทุกๆคนนะคะ on air ที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะ วันวาเลนไทน์นะคะ ใครอยากมีแฟนอยากมีความรักนะคะก็ให้ดู MV นเยอะๆนะคะ ยิ่งดูเข้าไปเยอะเท่าไหร่แฟนก็จะยิ่งสวยยิ่งรวยยิ่งหล่อมากขนาดเอ้ยมากขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ดอกจัน 1230699 รักนทนทพอแชร์นะคะ ตอนนี้นทพเนียงกูลขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำนักข่าว OIC ค่ะ
ฉันยังไม่อยากมีใคร ไปไปสุขสนที่อื่น